ครับสวัสดีครับกับผมอาจารย์วีระเดชวรรณภานันท์นะครับอาจารย์ประจำวิชานะครับ การติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ บทที่สี่นะครับวันนี้อาจารย์จะมานะครับนำเสนอหรือสอนการติดตั้งหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์กับการติดตั้งสวิตช์สามทางนะครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์ก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือสตาร์เตอร์นะครับสองก็คือหลอดนะครับสามก็คือบาลาดนะครับสี่ก็คือสวิตช์นะครับสวิตช์ลักษณะสวิตช์การติดตั้งนะครับเราก็ดูลักษณะการติดตั้งนะครับอันนี้คือไฟออกจากคัทเอาท์ออกจากเบรกเกอร์มาเข้าปลั๊กก่อนฝากไว้ที่ปลั๊กออกฝากไว้ที่ปลั๊กปลั๊กก็ส่งไปที่สวิตช์นะครับสวิตช์ส่งมาที่ หลอดนะครับ นะครับส่งมาที่หลอดแล้วก็ออกจากบาลาดก็เข้าหลอดนะครับ นะครับโดยการต่อนะครับเรามาดูนะครับการต่อแบบสำเร็จดูนะครับดูลักษณะการต่อนะครับดูลักษณะการต่อนะครับสวิตช์นะครับกับปลั๊กนะครับ ดูลักษณะการต่อนะครับวิธีการต่อสำเร็จแล้วให้เราทดลองว่า อุปกรณ์หลอดฟลูออเรสเซนต์ใช้งานดำดังนะครับดังวงจรหรือไม่นะครับเราสามารถเปิดทดลองได้นะครับดังนี้ปุ๊บนะครับอันนี้ก็คือครบวงจรนะครับหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็จะดำเนินก็นะครับติดหรือ ใช้งานได้ตามปกตินะครับต่อไปลำดับที่สองนะครับลำดับที่สองก็คือ วงจรสวิตช์สามทางหรือสวิตช์บันไดนั่นเองนะครับโดยส่วนประกอบคือสวิตช์ก็คือสวิตช์สามทางจะมีสวิตช์สองตัวตัวที่หนึ่งนะครับกับตัวที่สองนะครับตัวที่หนึ่งอยู่ด้านบนห้องนะครับตัวที่สองอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างห้องนะครับส่วนหลอดนะครับหลอดก็อยู่ใต้ ใต้ถุนอาคารนะครับใต้ถุนอาคารนะครับโดยการนะครับที่เปิดปิดคือง่ายสะดวกกับเราในการขึ้นลงนะครับหลอดอยู่ใต้ถุนอาคารแต่เราเดินขึ้นมาอยู่บนห้องนะครับบนห้องเราก็สามารถเปิดได้นะครับ เปิดได้ถ้าเกิดเราลงไปข้างล่าง เราก็สามารถปิดด้านล่างได้นะครับ นะครับอันนี้คือเราลงไปด้านล่างแล้วเราก็ปิดปิดได้นะครับถ้าเกิดเราจะขึ้นมาด้านบนเราก็เปิดด้านล่างนะครับ เราก็มาขึ้นด้านบนห้องนะครับก็คือเขาเรียกว่าสวิตช์สามทางนะครับนักเรียนสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับวงจรนะครับก็คือติดตั้งตามแบบและวงจรก็คือมีสวิตช์สองตัวนะครับคือสวิตช์สามทางนะครับก็ เป็นสวิตช์พิเศษนะครับที่ทำมานะครับเป็นสวิตช์สามทางดูลักษณะขั้วหนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับใช้สวิตช์สองตัวหนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้คือสวิตช์สามทางนะครับ ก็คือการติดตั้งแบบสำเร็จนะครับของสวิตช์สามทางหรือสวิตช์บันไดนะครับครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณนักเรียนและนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับในวันนี้คือการต่อหลอดฟลูออเรสเซนต์และสวิตช์สามทางครับขอบคุณครับ